เมื่อวานนี้ความพยายามของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคหนึ่งที่จะเข้าไปขอคืนพื้นที่เจรจากับหลวงปู่พุทธอิสระไม่สำเร็จนะครับหลวงปู่ยืนยันว่าจะคุยวันนี้คือวันที่สิบหกขณะที่ตำรวจสุดท้ายก็ถอนกำลังกลับออกไป ไปติดตามความคืบหน้านะครับวันนี้การพูดคุยจะเป็นอย่างไรคุณวิสาสสดจากแจ้งวัฒนะครับ
ครับคุณสรยุทธคุณภาสิทธิ์ครับการเจรจาเพื่อขอคืนพื้นที่การชุมนุมบนถนนแจ้งวัฒนะนั้นเบื้องต้นนัดหมายในช่วงบ่ายนะครับขณะที่หลวงปู่พุทธอิสระยืนยันว่าหากตำรวจนำกำลังมาปิดล้อมเหมือนเมื่อวานก็อาจจะไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นส่วนมวลชนยังคงในที่ตั้งไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆเป็นพิเศษครับ สถานการณ์การชุมนุมที่เวทีกปปสแจ้งวัฒนะมวลชนยังคงอยู่ในที่ตั้งตลอดทั้งคืนเหตุการณ์ทั่วไปถือว่าเรียบร้อยหลวงปู่พุทธอิสระยังคงออกตรวจพื้นที่โดยรอบเวลา เจ็ดนาฬิกาตามปกตินะครับและเปิดเผยด้วยว่าช่วงกลางดึกได้รับรายงานว่ามีการเคลื่อนกำลังของตำรวจเตรียมพร้อมเข้าปฏิบัติการขอคืนพื้นที่ทำให้ต้องเพิ่มการตรวจตราอย่างเข้มงวดสำหรับการเจรจาเพื่อขอคืนพื้นที่นั้นบอกว่าได้นัดหมายกับตำรวจไว้ช่วงเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาพร้อมร้องขอไม่ให้แต่งเครื่องแบบเนื่องจากหลวงปู่พุทธอิสระเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับหากตำรวจพบแล้วไม่จับอาจถูกกล่าวหาว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และยืนยันว่าพร้อมจะเจรจาในทุกเรื่องแต่ต้องไม่มีการนำกำลังพลหรือมวลชนที่เป็นฝ่ายตรงข้ามติดตามมาด้วยเพราะถือเป็นการข่มขู่และอาจจะไม่เจรจาส่วนเหตุผลที่ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งออกมาระบุว่าต้องการเปิดเส้นทางการจราจรบนถนนแจ้งวัฒนะหลังมีชาวบ้านร้องเรียนจำนวนมากนั้นหลวงปู่พุทธอิสระยืนยันว่าประชาชนยังสามารถใช้เส้นทางแจ้งวัฒนะสัญจรได้แต่ต้องขับผ่านถนนด้านหลังศูนย์ราชการที่สามารถไปหลักสี่หรือปากเกร็ดทั้งนี้ยอมรับว่าประชาชนอาจจะไม่ได้รับความสะดวกอยู่บ้างแต่ก็ถือว่าเป็นการเปิดพื้นที่ให้ผู้ที่เดือดร้อนได้ออกมาเรียกร้อง ขณะที่พันตำรวจเอกอาทิตย์พงศ์สุวาภัยผู้กำกับการสน.ทุ่งสองห้องในฐานะหัวหน้าชุดเจรจาบอกว่าขณะนี้ยังหารือถึงแนวทางการเข้ามาเจรจาอยู่นะครับเนื่องจากหลวงปู่ยังอยู่ระหว่างการออกหมายจับส่วนการเคลื่อนกำลังพลเป็นความรับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคหนึ่งขณะที่บรรยากาศโดยทั่วไปที่สน.ทุ่งสองห้องยังไม่พบการเตรียมพร้อมของชุดเจรจาหรือกำลังพลส่วนการให้ความช่วยเหลือชาวนาวันจันทร์นี้หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าเตรียมยื่นรายชื่อชาวนาอีกสามร้อยเจ็ดสิบคนเรียกร้องค่าเสียหายกว่าหนึ่งร้อยล้านบาทเงินค่าธรรมเนียมวิชาสองล้านบาทซึ่งก็ยังคงรอรับการบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาอยู่นะครับส่วนนี้ก็คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่หน้าสำนักงานใหญ่ ที โอ ที นะครับนี่คือแนวป้องกันที่ชุดเจรจาจะผ่านเข้ามาเพื่อจะไปเจรจากับหลวงปู่พุทธอิสระที่บ้านทรงไทยหลังเวทีกปปสแจ้งวัฒนะนะครับตอนนี้ยังไม่มีกาดหรือมวลชนเข้ามาแต่คาดว่าในช่วงบ่ายกาดและมวลชนจะเข้ามาประชิดเพื่อรอรับชุดเจรจาที่จะเข้ามาครับคุณสรยุทธคุณภาสิทธิ์ครับ
ขอบคุณครับคุณวิสาทครับ
ขอบคุณครับ